คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องราวของดอกไม้กันค่ะ มีกุหลาบสายพันธุ์ต่างประเทศอย่าง Holland Rose นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือทรงดอกเขาจะใหญ่มากพบว่าปลูกได้ทางภาคเหนือของไทยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ไปได้เลยนะคะ ที่บริเวณแนวกันชน ชายแดนไทยกัมพูชาก็ปลูกได้ค่ะ ในโครงการของหมู่บ้านทับทิมสยาม 05 ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว ก็เปลี่ยนพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ ให้มีคุณค่าสามารถแบ่งปันความสุขให้กับผู้คนที่แวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมได้ด้วยนะคะ ไปชมรายงานพิเศษกันค่ะ
กุหลาบต้นใหญ่สีสันหลากหลายทั้งแดงชมพูขาวส้มโอรส รวมกับกลิ่นหอมอบอวลที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งหมดนี้มาจากความชื่นชอบในวัยเด็กของลูกหลานชาวบ้านภายในโครงการหมู่บ้านทับทิมสยาม 05 ที่ตัดสินใจกลับมาทำอาชีพเกษตรกรรมอีกครั้ง โดยเลือกปลูกดอกกุหลาบสายพันธุ์ฮอลแลนด์ พร้อมขยายพันธุ์สร้างเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพตามกำลังของคนรุ่นใหม่ โดยทิศทางการเริ่มต้นมุ่งให้ถูกกับจริตของผู้บริโภคคนไทย ในยุค New Normal ที่สินค้าคุณภาพต้องมาคู่กับความเก๋ไก๋ ถ่ายรูปขึ้นกล้อง ช่วยเสริมให้แปลงกุหลาบอายุ 11 เดือนนี้ ได้รับการโปรโมทจากสื่อโซเชียล ด้วยความสวยงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ตัวมันเอง ช่วยสร้างกระแสให้กับธุรกิจโดยที่ยังไม่ทันได้ตัดดอกขาย
ผมประมาณเด็กๆช่วงประถมเนี่ยคือทางบ้านผมเนี่ยทำสวนกุหลาบนะครับแต่ว่าเป็นแบบโอเพนซึ่งไม่ได้เป็นแบบในโรงเรือนอย่างนี้นะครับ แล้วก็สายพันธุ์เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ไทยนะครับมาณตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าการทำเกษตรแบบสมัยเก่ามันค่อนข้างล้าหลังและไม่สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำข้างนอกนะครับไม่ได้อยู่ในโรงเรือนเนี่ยมันจะทำให้เรา control คุณภาพของดอกไม้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับก็จะจริงๆแล้วเนี่ยสายพันธุ์นี้ก็จะปลูกที่เชียงใหม่ค่อนข้างเยอะในพื้นที่อากาศเย็นนะครับจะเป็นพันธุ์ดอกใหญ่ก็จะเหมาะกับประเภทการตัดดอกนะครับขายดอกเนี่ยก็คือได้ราคาแน่นอน
ดอกกุหลาบสายพันธุ์ฮอลแลนด์หลากหลายสีสันนี้ สมาชิกครอบครัวของคุณเอหรือนายคณิตมาลานนท์เรียนรู้เทคนิคการติดตาดอกจนสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างชำนาญ เรียนรู้วิธีการปลูกการดูแล รวมถึงปัจจัยปัญหาจากโรคพืชและแมลง ส่งผลให้กุหลาบของสวนพระเมตตาแห่งนี้ เป็นกุหลาบออร์แกนิกที่พร้อมแปรรูปสู่ผลิตภัณฑ์ดอกไม้อบแห้งได้ในอนาคต
กุหลาบของเราเนี่ยมันสามารถที่จะตัดได้แล้วคือถ้านักท่องเที่ยวสนใจจริงๆนะครับเราตัดแบ่งขายได้แต่ว่าบางส่วนเราก็ต้อง manage ให้เหมาะสมนะครับเพื่อตัดออกไปแล้วเนี่ย ความสวยงามในโรงเรือนยังสามารถที่จะถ่ายรูปในส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อยู่นะครับ ดอกกุหลาบเนี่ยสามารถให้ได้ทุกโอกาสนั้นผมคิดว่าดอกไม้เนี่ย สามารถที่จะเติบโตในท้องตลาดได้เยอะคนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือเกษตรกรฉะนั้นผมก็เลยมองว่าทางเราเนี่ยควรจะเป็น one stop service ตั้งแต่ครั้งแรกจนกระบวนการสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นการเพาะพันธุ์การปลูกการขายนะครับ
แปลงกุหลาบกว่า 2,000 กระถางที่พร้อมรออวดโฉมให้กับนักท่องเที่ยว ให้เก็บเป็นภาพความทรงจำหรือแม้แต่กลิ่นหอมอันอบอวลนี้ ซึ่งถ้าหากลูกค้าสนใจอยากมีไว้ครอบครอง ก็สามารถซื้อดอกหรือต้นกลับไปปลูกเองที่บ้านได้เลย โดยตลอดระยะเวลา1 เดือนที่เริ่มเปิดสวนให้กับนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชม ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีก่อเกิดเป็นความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่เปิดโอกาสให้คนไทยทั่วประเทศได้มีที่ทำกิน และมีอาชีพในโครงการหมู่บ้านทับทิมสยาม 05 แห่งนี้
วันนี้ตั้งใจมาค่ะ ก็ทราบจากทางเพจ ประทับใจค่ะเหมือนกันเลย ตอนแรกคิดว่าจะต้นแบบไม่สูงมากแต่มานี่โอ้โหท่วมหัวเลยอะไรเงี้ย ดอกใหญ่มากค่ะ สวยมากค่ะ ประทับใจค่ะ มันกว้างขวางแล้วก็คือมันไม่ได้แออัดอะไรมากมายสำหรับ สถานการณ์ตอนนี้อะเนาะแล้วก็เหมาะกับเด็กๆที่เขาสามารถมาได้ที่แบบผู้คนไม่เยอะมาก แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดโปร่งคือมันไม่ได้เที่ยวไหนอะค่ะ ช่วงนี้เนาะคือเราก็เที่ยวแบบ คนเยอะๆก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยคือปริมาณคนเนี่ยก็พอดีแล้วก็สถานที่ก็เอื้อเฟื้อ
สำหรับสวนพระเมตตามาลุโกปาร์คพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวทุกวันยกเว้นวันพุธ การเข้าเยี่ยมชมสวนมีข้อห้ามเพียงเล็กน้อย คือห้ามเด็ดดอกไม้ และไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าส้นสูงเข้าภายในแปลงกุหลาบ นอกจากนี้ที่สวนยังเป็นจุดแวะพัก มีทั้งกาแฟและของฝากไว้บริการอย่างเป็นกันเอง ทีมข่าว NBT จันทบุรีรายงาน